ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม เดี๋ยวมาดูเพชรบรรณานะครับผม เป็นไม้ฟอร์มประมาณนี้นะ อันนี้รากโอเคนะ รากฐาน ก็ถือว่าสวยนะ เป็นไม้รากธรรมชาติ กิ่งฟอร์มประมาณนี้นะ แต่ว่าเพชรบรรณาเขาจะค่อยแตกความแตกกิ่งเองตามธรรมชาติอยู่แล้ว กิ่งด้านนี้ไม่มีนะ ไม่มีกิ่งด้านนี้นะ ไม่มีนะ ตามตามฟอร์มไม้นะครับผม กิ่งเมียงจะสูง แต่ว่าไม้ฟอร์มแปลกก็ไม่แน่ว่าอนาคตจะเป็นไม้ที่สวยอีกแบบแบบไม่แปลกๆกันแหละ แบบอีกแบบหนึ่งนะ แต่ก็เป็นเพชรบรรณาแท้นะครับผมเขี่ยเกสรจากกิ่งแม่พันธุ์โดยตรง ต้นนี้จะมีรอยขรุขระตรงนี้นะ ตรงนี้ไหม แต่ว่าไม่นานนะ เวลาไม้ที่สมบูรณ์รอยขรุขระตรงนี้เขาจะกลืนหายไปเองนะ จะกลืนหายไปเองนะ อันนี้จะหายไปเอง กิ่งไหนที่เราไม่ชอบตัดลอดทิ้งได้ กิ่งด้านนี้ ออกมาแต่ว่าเส้นเล็กอยู่นะ เพราะผมตัดแต่งเอาไว้ ให้ตรงนี้เอาออกแล้วก็ให้กิ่งนี้โตไปให้ทันเพื่อนนะ ให้ให้ทันเพื่อนตัวนี้ แต่อนาคตเขาก็ออกกิ่งได้ใหญ่ได้ยาวอยู่แล้วนะ ถ้ากิ่งนี้ยาวไปเราค่อยตัดไปทิ้งเอา เพื่อให้ให้ทดไม้ให้ทันกัน อันนี้กิ่งเมนสูงเช่นกันนะ อันนี้อยู่ที่คู่ละเจ็ดร้อยบาทรวมส่ง เป็นเพชรบรรณาแท้แต่ว่าฟอร์มประมาณนี้นะ กิ่งนี้ไม่มีนะ ไม่ออกให้ แต่ว่า จะมีกิ่งรองกิ่งนี้ แต่ว่าเราต้องเลี้ยงไปอีกในระยะ หนึ่ง แต่ไม้อมตะนะเพชรบรรณา ยิ่งนานก็ยิ่งสวย ยิ่งมีฟอร์มที่สวย เพชรบรรณาจะมีฟอร์มที่ ที่แตกฟอร์มได้เก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูอีกคู่หนึ่งครับผม อันนี้เป็นคู่ที่หนึ่ง ครับมาดูคู่ที่สองกัน อันนี้ก็เช่นกันนะ กิ่งไม่ครบนะ กิ่งนี้ไม่มีไม่ออกให้ กิ่งตรงนี้ไม่ออกให้ เห็นไหมกิ่งไม่ครบ แต่ก็ วันข้างหน้าเขาก็จะมีฟอร์มของเขาเองอยู่แล้วนะ ตามฟอร์มของเขา อันนี้จะเป็นไม้ที่ฐานใหญ่หน่อย ฐานอ้วนหน่อย ต้นนี้ เป็นเพชรดาแท้นะครับผม ตัวนี้จะ แต่ง อันนี้รากเก่าตัดทิ้งนะ เพื่อให้ไม้ยืดขึ้น ตัวนี้จะโขดอ้วนหน่อย เป็นไม้ที่โขดใหญ่ กิ่งตรงนี้ไม่มีเหมือนกันนะ ไม่ออกให้ กิ่งด้านนี้ไม่ออกให้ ไม่ครบนะ กิ่งไม่ครบ เป็นไม้กิ่งไม่ครบ แต่เพชรบรรณาก็คือเพชรบรรณานะ ยังไงเขาก็แตกกิ่งจากฟอร์มไปแล้ว อันนี้ไม้ขาดการดูแลเฉยขาดน้ำ น้ำในบ่อมีนะ แต่น้ำขุ่นเกินไป น้ำขุ่นเกินไป ออกซิเจนในน้ำจะไม่มี แล้วก็มาลดชมจะไม่สวย อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ลด เอาไปปลูกเลี้ยง เขาจะแตกกิ่งเอง ถ้ากิ่งไหนเราไม่ชอบเราก็ตัดทิ้งได้ แต่เวลาส่งกิ่งมานี่อาจจะหลุดได้ แต่ว่าเขาแตกเองธรรมชาติอยู่แล้ว เราไปเลี้ยง เขาจะให้กิ่งเอง เดี๋ยวผมก็จะแนะนำวิธีเลี้ยงให้ ว่าเลี้ยงยังไงเพชรบรรณาจะโตได้ไว เพราะว่าเพชรบรรณาบางท่านอาจจะเลี้ยงกลัวตายจะทำให้ไม้ไม่โตโตช้า เจ็ดร้อยเช่นกันนะครับผมคู่นี้เราส่ง อันนี้เป็นคู่ที่สอง ก็เพชรเป็นเพชรบรรณาแท้ๆแหละนะ ก็ไม่แพงหรอกนะ ตกตัวละสามร้อย รวมค่าส่งก็จะเป็นเจ็ดร้อย โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปดูไม้สีมีอยู่สองต้นครับผม ดูมุมไกลหน่อย ครับผมมาดูไม้สีสองต้นนี้นะครับผมอันนี้กำลังออกดอกนะอันนี้เป็นโชกุนกำลังออกดอก สีจะไม่เข้มเพราะว่าไม้ไม้บานกำลังจะบานนะบานใหม่สีก็ยังไม่ขึ้นให้ อันนี้จะเป็นแดงตัวนี้ก็มีมดแดงอยู่ด้วย ทำไมมีมดแดงนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้บานนานดอกก็เลยช้ำๆไปหน่อย ทำไมมดแดงเยอะจัง อันนี้ก็จะเป็นในสไตล์ลีลาแบบนี้นะ อันนี้สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคู่นี้ สองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งทุกอย่างเลย อันนี้ใส่กล่องได้ไหมเนี่ยมีกล่องเดียวเหลือ ยาวหน่อยโอเคสองร้อยแปดสิบบาทเอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบบาทนั่นแหละนะครับผม เผื่อเผื่อชอบนะสองร้อยเจ็ดสิบบาทขอบคุณท่านด้วยนะครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ